สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมคุณก็อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะจะเอาตัวละครอย่างเจ้านักพนันนะครับผมมาเอาชีวิตรอดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งร้อยนะครับผมดูสิว่าผมจะสามารถดิ้นทุรนทุรายเอาชีวิตรอดไปถึงวันที่หนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับความสามารถในการที่แบบเหมือนเป็นหมอดูหมอเดาอะที่แบบเหมือนสุ่มดวงเอาเลยอะสมมุติว่าตานี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่ผมไม่รู้ว่าผมจะโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะครับผมเพราะว่ามันแล้วแต่ระบบเขาจะแรนดอมให้บางทีรอบนี้ผมอาจจะเล่นดวงดีเปิดกล่องทองได้เจอแบบของที่อยู่ในกล่องแดงอย่างเช่นเจอลูกซองเจอเกราะแดงเจอคุในเจอโล่อะไรประมาณนี้แต่บางทีอาจจะเจอแบบดวงไม่ดีก็ได้นะครับผม ก็มากันแล้วนะครับผมผมเข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วกันแล้วเข้ามาในตัวเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเจ้าคลาสนักพนันนะครับผมนักสุ่มดวงนั่นเองนะครับผมดูสิว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเฮงหรือว่าผมจะซวยกันแน่นะครับผมไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือว่าดวงตกกันแน่นะครับผมซึ่งอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผมเกิดมาพร้อมกับกับดักวะผมสุ่ม perk หรือเปล่าผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจละคือเขาจะ random item ให้นะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเฮ้ยนักพนันเนี่ยเกิดมาบางทีเขาอาจจะให้ของติดตัวมาด้วย ไปตอนนี้ผมก็จะออกล่าของกันแล้วนะครับผมเรามาดูตรงนี้ว่าผมจะได้อะไรนะตรงนี้เป็นกล่องแดงครับผมทำไมผมโชคดีอย่างนี้วะเกิดมาแล้วก็เจอกล่องแดงอยู่ใต้ปากเหมืองนะครับผมแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับผมนี่มันไม่ใช่กล่องแดงเทพนี่มันเป็นกล่องแดงแบบไก่นะครับผมเอาไอ้ดวงตกว่ะได้ถังน้ำมันแต่ได้แต่ก็ดวงตกนะแต่อย่าไปคาดหวังครับผมว่าเลเวลแรกเนี่ยเราจะได้ของดีเพราะว่าห้าสิบนี่ได้ทั้งดวงดีแล้วก็ห้าสิบนี่ได้ทั้งดวงไม่ดีครับผมดวงตกนั่นแหละเออพูดง่ายๆดวงตกตรงนี้ก็ไม่อยากให้เราโฟกัสตรงตรงเลเวลแรกเท่าไหร่ครับผม ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยดวงดีดวงซวยมันต่างกันยังไงก็คือทุกครั้งที่เราอะไปเปิดกล่องนะครับผมจะมีโอกาสที่มันจะอัปเกรดไอเทมที่อยู่ในกล่องสมมุติว่าเราไปเปิดกล่องทองถ้าเราถึงเลเวลสองเลเวลสามมีโอกาสที่มันจะ drop ของจากไอ้เจ้ากล่องแดงนะครับผมเออนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไฟฟ้าเอ่ยขวานแดงไหมปืนลูกซองไหมเกราะหนามสะท้อนไหมอะไรพวกเนี้ยเออมันมีโอกาสได้อยู่ในกล่องทองครับผมเขาบอกว่ามันโกงนะผมก็ว่ามันโกงอยู่นะแต่ก็นั่นแหละครับผมบางตาถ้าเราเกิดเจอดวงซวยครับผมก็ซวยไปเลยในเกมทั้งเกมเราเปิดเจอแต่ของที่ไม่ดีอ่ะเออนั่นแหละคือข้อเสียของมันครับผมแต่ถามว่าชอบไหมผมก็เอาตรงๆนะผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะกับตัวละครตัวนี้ผมไม่ค่อยคลั่งเท่าไหร่กับการที่แบบเปิดเจอแบบของดีอะไรพวกนี้จะแบบคลั่งไคล้กับตัวละครที่มันทำ damage สูงๆอย่างเช่นแบบคลาสแบบนักเลงมากกว่าทะเลาะวิวาทมากกว่าครับผมคือผมชอบอะไรแบบที่แบบรีเลือดเร็วๆรีแรงๆเกาะหนาๆอะไรแบบนี้ชอบอย่างนั้นมากกว่าแต่ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเอาตัวรอดกับเจ้าตัวละครอย่างนักพนันนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งร้อยผมจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างมาดูกันครับผมว่าผมจะซวยทั้งเกมไหมหรือว่าจะมีทั้งดีทั้งซวยก็มาดูด้วยกันครับผมในระหว่างนี้เนี่ยผมก็คงต้องหาอ่าเท้ากระต่ายก่อนนะครับผมเพื่ออะไรครับผมเพื่อเอามาแลกของกับเจ้าพ่อค้าที่มัน มาแวะแลกของกับแคมป์ของเรานะครับผมเอ้ยแต่ผมไม่เจอเลยว่ะยังไม่เจอเลยอะเนี่ยตรงนี้ครับผมสามารถแลกได้ทำไมเราต้องหมกมุ่นกับการหาเท้ากระต่ายหรือว่าฟาร์มไปหาหนังหมาป่าหรือว่าหนังหมาอัลฟาไหมอะไรพวกนี้คือมันมันย่นระยะเวลาเราได้ครับผมมันประหยัดเวลาเราได้ถ้าหากว่าเราเอาของไปแลกกับพ่อค้าบางทีเราอาจจะได้ถุงยักษ์ไหมหรือไม่ก็ได้หอกไหมทำให้เราแบบอยู่ง่ายขึ้นครับผมนี่ไงเจอแล้วได้เท้ากระต่ายตอนนี้นี่ไงครับผมที่ผมอยากจะบอกนี่ก็คือเนี่ยเราแลกได้เลยนะเท้ากระต่ายระดับแรกเนี่ยมันจะมีขวานทองนะขวานก้านเหลืองไฟฉายเก่าๆอันเล็กแล้วก็กระสอบดีครับผมมีความจุประมาณสิบห้าช่องด้วยกันนะครับผมสำหรับมือใหม่เออเนี่ยเฮ้ยทำไมผมโชคดีหรือว่าโชคร้ายวะเอ้ยโชคดีจังเลยว่ะทำไมผมถึงพูดงั้นครับผมเนี่ยผมเจอเนี่ยที่อยู่ของเจ้าพวกลัทธิเนี่ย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 ตรงนี้คือบางทีเราเข้าไปฟาร์มของบางทีอาจจะได้ของดีกลับมาก็ได้นะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็เจอลัทธิ อุ้ยตีแรงมากเลยว่ะ อุ้ยป้า <laughs> ตีแรงมากเลยว่ะ โอ้ยไม่ไหวมันลูกตุ้มอ่ะมันมีลูกตุ้มอ่ะมันตีแรงมากทุกคนผมโดนไปสองทีเลือดหมดครึ่งหลอดเลยอ่ะคือแรงมากครับผมโคตรโกงแล้วก็เฮ้ยเหมือนผมจะดวงดีนะเนี่ยเพราะว่าผมเจอลัทธิแล้วว่ะทุกคนไม่ใช่เจอ dungeon อ่ะเออเออดีดีดีรอบนี้ผมดวงดีนะขนาดผมเลเวลหนึ่งนะเนี่ยเลเวลแรกเลยนะก็โชคยังเข้าข้างผมอยู่นะครับผมต้องใช้คำว่าโชคเลยนะโชคเข้าข้างเลยเฮ้ยดวงดีว่ะเนี่ยแล้วก็เจอที่ตีเหล็กด้วยลงตีเหล็กโชคดีจังเลยว่ะเจอปืนลูกซองเฮ้ยโอ้ยตุย <laughs> โอ้โหไม่ไหวน้องฮินาตะมาชุบไปด้วยโอ้โหไม่นึกว่ามันจะไล่มาขนาดนี้เกินไม่รู้ว่าน้องเขามีของเปล่านะ เออเมื่อกี้นี้ตายเร็วไปหน่อยครับผมตายเร็วไปหน่อยอ่ะก็เลยเล่นใหม่ครับผมครึ่งวันที่สามเองเฮ้ยเหมือนเกิดมาแล้วโชคดีว่ะเนี่ยได้เลยได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ถ่านหินเลยว่ะทุกคนโชคดีเกิน อ่ะขอไปช่วยเด็กแล้วกันผมมีทริคอยู่ ทริคบ้าอะไรวะโดนตีรัวๆเลย จะตุยแบบนี้เป็นอย่างเงี้ย โอ้ทริคบ้าทริคบอเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยลัทธิว่ะ มันแวบๆเห็นกล่องอยู่นะอยากช่วยเด็กอยู่นะแต่เลือดเหลือนิดเดียวโอ้ยไม่เจอกล่องแดงสักทีเอาแบบเริ่มต้นเกมมาเจอกล่องแดงที่แคมป์ไม่ได้หรอเฮ้ยดวงดีว่ะได้ผ่านแผลมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยก็คือกำลังจะมาแล้วตอนนี้ไปกลับบ้านก่อนครับผมเรียบร้อยเป็นเลเวลสี่แล้วโอ้ยโคตรเร็วจังเลยอะเร็วทุกคนเลเวลสี่แล้วแคมป์ไฟอีกประมาณสองเวลก็จะเป็นเลเวลหกแล้วรอบนี้ไม่รู้ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งร้อยผมไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือว่าดวงซวยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่าผมเจอแทงน้ำตรงนี้มาน่าจะเป็นความโชคดีของผมมั้งทุกคนเจอแทงน้ำตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยเราอย่างน้อยเราก็เจอสถานที่แบบที่เราแบบสามารถแบบหลบศัตรูได้นะครับผมแทงน้ำตรงนี้ไม่ดีว่ะอยู่ใกล้อยู่ไม่ไกลมากนะไม่รู้สิว่าผมเปิดหีบนะครับผมเปิดกล่องอันนี้ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะครับผมอ่าโชคร้ายโชคร้ายว่ะแต่ก็ได้ถุงดีนะความจุระดับสิบห้าก็โอเคนะครับผมแสดงว่าไม่โกงไม่เกี่ยวจะเปิดได้ของดีแต่ถ้าดวงมันจะตกมันก็ตกเมื่อกี้นี้ครับผมเดี๋ยววิชา หลบหลบการโจมตีโอ้ย <laughs> ไม่เล่นตั้งนานแล้วทำไมรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะนี่ไงได้ละแต่ตุยก็มันลำมาล่ออยู่แล้วเนี่ยมาดูดิเฮ้ยเจอกล่องแดงว่ะ เฮ้ยดวงดีได้ปืน แล้วก็เจอเด็กด้วยงั้นก็กลับบ้านกันครับผม ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งร้อยเนี่ยผมจะมีโอกาสดวงดีหรือว่าดวงไม่ดีนะครับผมเฮ้ยดวงดีว่ะได้ผ้าพันแผล เหมือนผมเจอแท่งน้ำแล้วว่ะทุกคนไกลไหมจากหอคอยไกลเอาเรื่องอยู่นะแต่บางทีผมอาจจะเปิดเจอกล่องแดงก็ได้นะครับผมหรือเจอของดีๆนะพอจะแบบช่วยให้ผมเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นนะครับผม เฮ้ยโชคดีอ่ะได้เกาะขาวแล้วก็กระโดดลงไป มาดูที่ว่าตรงนี้ผมจะได้อะไรนะเจอกล่องบ้างไหม เจ้าเอ๋กระสอบดีผมมีแล้วทำไมไม่ให้ถุงถุงยักษ์กับผมอะดวงค่อนข้างจะไปในทางที่แบบดีอยู่ครับผมเนี่ยตรงนี้ผมก็เจอลงตีเหล็กแล้วตอนนี้จะมืดแล้วว่ะกวางจะไม่มาไล่ผมหรอคือต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ย โอเคตัวนี้แมปถึงเลเวลห้าครับผมพอตกมาเช้าวันที่ห้าเนี่ยผมก็ว่าจะไปช่วยเด็กนะเออเด็กอยู่ประมาณหกร้อยหกสิบเอ็ดเมตรครับผมสิ่งที่ผมมีตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรมากมีปืนไรเฟิลแล้วก็มีผ้าพันแผลหนึ่ง สอง สามชิ้นนะครับผมแล้วก็มีกับดักวางเอาไว้ตรงบ้านว่าต้องรีบไปช่วยเด็กนะครับผมด้วยงบกระสุนที่ผมมีประมาณสิบสองนัดครับผมไม่ว่าจะช่วยได้เท่าไหร่นะแต่ก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมเฮ้ยมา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 ขึ้นมาตรงนี้มาว่าคงไม่ไล่นะเฮ้ยเยียบเลยตรงนี้โอ้โหดวงดีมากเกินดวงดีหรือว่าดวงซวยกันแน่เนี่ยเจอหมาทั้งฝูงเลยอะไล่บี้ผมตัวเนี้ยแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีปนอยู่นะครับผมเนี่ยเจอที่ปฐมพยาบาลสองชิ้นด้วยกันนะครับผมโอ้โอ้โหมาดิฮะดวงไม่ค่อยดีเท่าไรรอบนี้ดวงจะออกแบบซวยนิดนึงนะครับผมเจอหมาไล่เลยไม่ใช่หมาล่านะหมาไล่เฮ้ยขึ้นข้างบนไม่ได้ว่ะน่าเสียดงเสียดายมากเฮ้ยผมเจอหมาเยอะจังเลยวะรอบนี้ตกลงดวงดีหรือว่าดวงซวยกันแน่เนี่ย เฮ้ยนี่ขึ้นหลังคาได้เอาดิไอเราขึ้นหลังคาได้โดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปตุยครับผมเอ้ยดวงไม่ดีแล้วตอนนี้เพราะว่ากระสุนผมหมดแล้วต้องหาที่หลบที่แอบก่อนละมั้งเนี่ยกระสุนหมดคือดวงซวยเลยครับผมเราจะทำอะไรไม่ได้ยิงไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมมาเรามาช่วยเด็ก ปุ๊บเลยนี่ อ้าว อ้าวเรียบร้อยอ้าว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 เรียบร้อย ตุยครับผมไม่เห็นจะเก่งเลยฮะ วันก่อนนี้รังแกผมดีนะวันนี้ผมรังแกคืนครับผมแล้วก็เจอกล่องน่าเสียดายที่ไม่ใช่กล่องแดงครับผมดวงตกว่ะ ไม่เป็นไรไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับผม <laughs> สิ่งสำคัญก็คือวันนี้ผมจะมาเอาตัวรอดอะ ทำยังไงให้ถึงวันที่หนึ่งร้อยอะเอาชีวิตรอดให้ถึงวันที่หนึ่งร้อยได้ไปครับผมพอถึงเช้าวันที่แปดผมก็ออกไปตามหาเด็กช่วยเหลือเด็กกันต่อครับผมช่วยเด็กเอามาไว้ที่บ้านเราครับผมจะได้เป็นตัวเร่งวันเวลาครับผม ต้องอ้อมซะแล้ว ก็มันมาได้แล้ว กระสุนหมดแล้วว่ะเรียบร้อยมีอะไรบ้างวะหมดทุกอย่างเลยว่ะ โอเคมาหากระสุนตรงนี้ครับผมมามาเปิดกล่องครับผมเปิดได้ของดีเปิดดวงดีกับเขาบ้างครับผม เวลาเนี้ยผมต้องการกระสุนมากกว่านะ อยากจะช่วยเด็กนะแต่ช่วยยากนะครับผมเอ้าติดกับดักด้วยปัดโธ่ ทำไม <laughs> รอบนี้มันดูดวงตกอย่างไรทุกคน ว้าวผมมีหนังอันฟ้าทุกคนขอเอาถุงยักษ์แล้วกันโอเคเรียบร้อยครับผม มาครับผมผมจะเคลียร์เจ้าพวกลัทธินะครับผมด้วยการใช้หอกนะครับผมบอกเลยว่าคลาสนักพนันรอบนี้ผมดวงซวยมากครับผมแต่โชคดีที่ผมได้เกาะขาวนะ เกาะขาวทำให้มันดูดซับ damage ได้เยอะพอสมควรนะครับผมโอเคน้องเขาจัดการแล้วเนาะเดี๋ยวรอให้เช้าก่อนต้องออกไปหาของแล้วก็ไปช่วยเด็กผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะช่วยเด็กแต่ว่ายังช่วยไม่ได้ว่าอะไรครับผมเพราะว่าไม่มีของดีๆไงรอบนี้ก็ซวยไปครับผมเปิดเจอแต่ของแบบไก่ๆอ่ะ <laughs> แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับผมเพราะว่าผมได้ธงดีมาแล้วความจุประมาณยี่สิบห้าช่องด้วยกันนะครับผมแล้วก็เหมือนผมเจอแต่ผ้าพันแผลครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเลยครับผมเอ้ยมีกับดักว่ะขอวางป้องกันบ้านเลยแล้วกันวางอ้อมไว้อย่างนี้เลยเผื่อมันจะเดินอ้อมมานะ มันจะได้ตุยเร็วๆหน่อย ไปตรงนั้นไม่ได้ก็ ยิงตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยมันจะตุยแล้วครับผม มันจะตุยแล้วนี่ไงตุยเรียบร้อยครับผม จัดไปครับผมตอนนี้ผมสามารถช่วยเด็กคนที่สามได้ครับผมเจอกล่องแดงไหม เฮ้ยเจอกล่องทองอ่ะแต่ก็จะออกหัวหรือก้อยมาลุ้นกันครับผมดีหรือร้าย เออดีว่ะแต่ก็ได้อัญมณีเศษเสี้ยวอัญมณีเขียวนะในระหว่างนี้เนี่ยหลังจากกลับไปบ้านแล้วผมปลดปล่อยเด็กแล้วก็ผมผมก็จะมาช่วยเด็กคนที่สี่เลยนะครับผมแต่คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคือมันไม่ง่ายนะครับผม <laughs> เด็กคนที่สี่เนี่ยมีหมีเฝ้าอยู่ประมาณ รู้ไหมเท่าไหร่ครับผมห้าหกตัวเลยอืมโชคร้ายมาก อุ้ยกระสุนไรเฟิลกระสุนปืนลูกโม่เพียบเลย โอเคมาถึงแล้วก็ ปลดปล่อยของครับผมปลดปล่อยเด็กกัน อ่านเด็กคนที่สามเรียบร้อยทีนี้ก็ต่อไปเป็นเด็กคนที่สี่ครับผมตอนนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมดถึงวันที่ยี่สิบแล้วนะครับผม เหลืออีกประมาณแปดสิบวันก็จะถึงวันที่หนึ่งร้อยครับผม แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยผมคงต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ครับผมอ๋อผมนึกออกแล้วนึกไอเดียออกแล้วก็เนี่ยหมีกับดักหมีอยู่นี่ว่าขอโทษทีนะน้อง <laughs> พี่ใช้เหล็กหมดเลยอ่ะในการทำกับดักหมีครับผมเราจะไปช่วยเด็กคนที่สี่แบบไม่ยากไม่เย็นก็คือทำกับดักหมีไว้ครับผมไปช่วยเด็กคนที่สี่กันเลยครับผมเด็กคนสุดท้ายกันเลยเพราะว่าผมมีกับดักหมีแล้วเนี่ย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 ผมก็แค่วางกับดักหมีแล้วก็ล่อมันมาครับผมล่อมันให้มาติดกับดักหมีก็แค่นั้นจบครับผมไม่มีอะไรมากแต่มันไม่ง่ายครับผมมันคงไม่ยอมให้ผมวางกับดักง่ายๆนะเออขอบคุณมากเลยครับโอ้โห น้องเขาสร้างแบบเครื่องเร่งความเร็วครับผมไปเลยครับผมประมาณแปดวิประมาณสิบกว่าวิอ่ะแน่กวางไล่ผมก็มาดีครับผมเช้าแล้วผมไม่กลัวอะไรแล้วทั้งนั้นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นหลังจากที่ผมช่วยเด็กแล้วนะครับผมช่วยเด็กคนที่สี่แล้วก็เร่งวันเวลาให้มันไปถึงวันที่หนึ่งร้อยให้เร็วที่สุดรู้แล้ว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 ต้องวางตรงนี้ดีกว่าล่อหมีมาข้างหลังแล้วให้มันมาติดกับดักด้านล่างนี้แล้วก็ให้มันตุยเองครับผมไม่รู้ว่ามันหรือว่าผมเนี่ยจะเหยียบเองนะหมดหรือยังวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมดแล้วครับผมประมาณแปด มานี่ครับผมมาเหยียบกับดักเลยมาเร็วโอ้ยไม่ตุยอ่ะทำไมเจ้าถึกอะไรขนาดนี้ได้มาเหยียบอีกทีดิมันเหยียบอีกทีดิปังเรียบร้อยนั่นไงตุยครับผมเอาอีกโอ้มันเหยียบแค่สามอันเองเหยียบสักสี่ห้าอันนี้มันคงตุยเลยครับผมไม่ขยับหรอฮะความรู้สึกความรู้สึกช้าใช่ไหมโดนไปครับผม โอ้โหเยอะมาก รอดมาดีไหมมาดีมาดีดีเอาไม่มาเอ้าผ่านได้เฉยเลยเออเป็นไปได้ไงเยียบเฮ้ยไม่ไหวว่ะต้องรีบกลับเข้าไปบ้านแล้วต้องไปหลบก่อนตอนนี้ <laughs> ระหว่างทางครับผมผมกำลังหนีอยู่ก็มีมีโบสถ์ด้วยเฮ้ยกลัวหิวนะคืนนี้ผมคงต้องหาที่หลบแล้วครับผมแต่โชคดีผม เนี่ยเจอที่หลบที่มันเจ๋งๆแล้วตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ได้ครับผมเนี่ย ใครที่ยังไม่รู้ครับผมผู้เล่นใหม่ หลบตรงนี้ได้ครับผมทำมุมอย่างนี้ ก็จะสามารถหลบการสปอนของเจ้าหมาป่าได้นะครับผมนี่ไงครับผมเห็นไหมถ้าไม่เชื่อผมเห็นไหมเนี่ยเราหลบประมาณนี้ครับผมเนี่ยหันหลังให้ประมาณนี้แล้วก็ซูมหน้าจอออกประมาณนี้ครับผมเนี่ยคือเจ้าสุนัขมันจะสปอนมานะแต่มันจะติดร่องตรงนี้ครับผมมันขึ้นมาหาเราไม่ได้ครับผมซึ่งก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าเรากลับบ้านไม่ทันเราสามารถแอบตรงนี้ได้ครับผม ไรเฟิลผมตอนนี้เฮ้ยเหยียบเองซะงั้นโอ้ไกลไปไกลไปเดี๋ยวเหยียบเองเดี๋ยวเหยียบเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันแย่งกันอะแย่งกันจะไล่ตื้อผมอะมานี่นายมานี่มานี่เลยนายอะเอ้าไม่มาเอ้าแล้วผ่านมาได้เฉยเลยเป็นไปได้ไงเอ้าฉลาดเหรอฮะเออนั่นแหละตุยไหมโอ้ย นั่นไงตุยอ้าวดีนะฮะ อ้าวก็ตุยเลยครับผมกับดักทำงานแค่อันเดียวเองชิปป้อย อืมยิงยิงตูดจะเลยโอ้ยหมาหมาหมา หาเรื่องไปทั่วเลยปะ ไม่ชอบหมาดำนะมันวิ่งไล่แบบระยะการติดตามมันไกลมาก ทำอะไรตรงนั้นมานี้ฉันจะล่อนายมาตรงนี้เอ้าไม่โดนทำยังไงวะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ตุยครับผมไม่เห็นจะแน่นายอีกตัวหนึ่งเอามันให้แบบอยู่หมัดเลยนะก่อนที่เวลาจะหมดนะ มานี่นายมานี่เลยเรียบร้อยโอเคครับผมก็ได้เวลาแล้วเฮ้ยโอ้โห ขอหลบก่อนครับผม ไม่ไหวเดี๋ยวให้น้องเคลียร์บ้านไปนะครับผมเช้าแล้วตอนนี้ เรามาช่วยเด็กอู้หู <laughs> ในที่สุดผมก็เจอกล่องแดงครับผมเนี่ยเห็นไหมวันที่สามสิบสี่ผมเจอกล่องแดงครับผมมาเปิดเลยครับผมไม่รีรอรอช้าผมจะมาเปิดเลยเด็กคนที่สี่ ว้าวผมเจอลูกซองว่ะหยิบเลยครับผมตรงนี้หยิบเลยไม่สนอะไรแล้ว มาเด็กควาล่าไปกลับบ้านกันครับผม แล้วต่อจากนี้เนี่ยผมก็จะทำการแบบหาของครับผมหาเศษเหล็กแล้วก็ตัดไม้ทำบ้านครับผมที่เหลือไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> ภารกิจของผมคืออยู่ให้ถึงวันที่หนึ่งร้อยครับผมเอ้ยแต่มีกับดักนี่หว่าเราก็วิ่งล่อมันก็ได้แล้วก็ตุยเองด้วย โอ้ยเจ็บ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 โอเคครับผมตายหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ตุยหมดแล้วครับน้องๆลัทธิเขาตุยหมดแล้ว ช่วยเด็กไว้แล้วเรียบร้อยอีกประมาณหกสิบวันก็จะถึงวันที่หนึ่งร้อยครับผมเล่นรอบนี้อ่ะคือแบบได้แต่แบบของฮิวครับผมได้ผ้าพันแผลเยอะมากเลยไปขอตัดไม้ก่อนนะสิ่งสำคัญครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะเออสำหรับผู้เล่นใหม่คือเราต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวของตัวละครที่เราจะเล่นด้วยครับผมยกตัวอย่างเช่นคือผมเนี่ยผมเล่นเลือกผมเลือกตัวละครเล่นอย่างเจ้านักพนันนะครับผมนักพนันเนี่ยบางตาอาจจะเจอของดีบางตาอาจจะเจอของไม่ดีก็คืออาจจะดวงดีบางตาอาจจะดวงไม่ดีดวงซวยนั่นแหละเออคือเราต้องทำใจครับผมถ้าหากว่าเรารู้ว่าเรารู้ตัวว่ารอบนี้เราดวงซวยนะเปิดเราเพิ่งเริ่มต้นเกมนะยังไม่ถึงมันยังผ่านวันเวลายังผ่านไม่ไม่เยอะนะก็เริ่มเล่นใหม่ได้ครับผมวัดดวงกันเลยด้วยการไปเปิดกล่องบางทีได้ของดีนะครับผมแล้วก็พอถึงตอนเช้านะผมจะไปไล่เปิดกล่องครับผมทำ quest ไปด้วย โอ้รอบนี้เปิดมาได้ปืนแล้วก็อะไรวะได้เพชรแต่ดวงตกว่ะตรงนี้ผมยังไม่ได้สำรวจเลยครับผมเรามาสำรวจกันครับผม ว้าวเจอไรเฟิลนะแต่ก็ดวงขึ้นเลยไม่ต้องแปลกใจเลยระบบเขาสุ่มมาให้อย่างเงี้ยอุ้ยหนาวแล้วอันนี้คืออันตรายมากครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราไม่มีชุดกันหนาวนะเนี่ยถ้าขึ้นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเราเดินช้าอย่างเงี้ยและในสถานการณ์ตอนนั้นเราเจอหมีด้วยคือตุยครับผมยังไงก็ตุยถ้าสมมติว่าเจอหมีหนึ่งตัวเจอหมาประมาณสองสามตัวมาไล่ตบเรายับยับเนี่ยเราอาจจะตุยได้ครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเช้าวันที่ห้าสิบแล้วเนาะมุ่งหน้าเข้าสู่วันที่ห้าสิบแล้วแล้วก็ได้เพชรมาประมาณสองเม็ดนะครับผมแล้วก็หมีมันยังวนเปี้ยนวนเวียนอยากจะจัดการผมอยู่อ่ะซึ่งผมคงต้องจัดการมาแล้วแหละปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้มันอันตรายครับผมเอาไม่โดนซะงั้นผมจะเลือกวิ่งหนีก็ได้นะแต่ดูทรงตัวนี้กระสุนผมก็ยังไม่เยอะด้วยเหลือไม่เยอะแล้วหนึ่งนัดสุดท้ายแล้วก็มีไรเฟิลสี่นัดโอ้ยไม่ไหวมันเออผมมีลูกซองนี่หว่าเออนี่ไงเรียบร้อยตุยครับผมเอาดีนะเอาดีนะครับผมผมแมวแล้วเนื้อเนี่ยของมีเพียบแล้ววันที่ห้าสิบแปดแล้วตอนนี้ โอ้ <laughs> ผมเจอกล่องแดงแล้วทุกคน เฮ้ยน้องฮินาตะมาเปิดไหมน้องจะมาเปิดไหมกล่องแดงกล่องแดง หรือจะให้พี่เปิดไหม ไม่เป็นไรงั้นพี่ขอเปิดแล้วกันถ้าเจอของดีพี่ก็ให้น้องเหมือนเดิม โอเคครับผมพี่ขอเปิดแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ต้องซูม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  ต้องซูมแล้วก็เปิดครับผม <laughs> โอเคเปิดนะ เฮ้ยได้เลื่อยไฟฟ้าเออน้องจะเอาไหมเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยแต่พี่เอาไปให้นะ งั้นพี่ขอเลื่อยไฟฟ้าไปให้น้องแล้วกันไปครับผมเอาเลื่อยไฟฟ้ากลับบ้านกันตรงนี้มีกล่องทองด้วยขอเปิดกล่องทองก่อนแล้วกันเดี๋ยวกระสุนลูกซองด้วยว่ะไป เรากลับบ้านกันเลยครับผมพร้อมกับเลื่อยไฟฟ้าครับผมถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากครับผมผมไม่ค่อยได้เจอนะแบบสถานการณ์แบบนี้แบบไหนก็คือแบบในเกมเกมหนึ่งจะจะเจอกล่องแดงประมาณสอง สามผมเจอส่วนมากแค่กล่องเดียวเองครับผมต่อต่อเกมนะต่อตานะคือยากมากจะเจอกล่องที่สองกล่องที่สามอะถ้าไม่โชคดีจริงๆอะหรือไม่ก็เป็นเพราะเจ้าตัวละครตัวนี้ครับผมคือนักพนันนะครับผมมีโอกาสเจอของดีนี่เอาไปเลยอ่ะพี่ให้น้องแล้วกันเผอิญวันนี้ก็มีลัทธิมาบุกด้วยเยอะมากเลยโอเคโอ้คือเยอะจริงๆทุกคนนับได้เลยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบสิบเอ็ดชิ้นครับผมเยอะอะไรป่านนี้อู้ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเจ็บอะเดี๋ยวรอมันไปติดกับดักก็ได้ไม่อยากจะสู้กับมันอะโอ้ยเจ็บอันเนี้ยเลือดรีเร็วอยู่นะเนี่ยทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านไงเลือดมันเลยรีเร็วอะเพราะเรามีแคมป์ไฟนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีแคมป์ไฟแคมป์ไฟดับเลือดเรามันก็ไม่ฮิวให้ครับผม เลือดไม่ขึ้นเลยโอเคตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่เจ็ดสิบหกกันแล้วนะครับผมเหลือประมาณยี่สิบสี่วันก็จะถึงวันที่หนึ่งร้อยแล้วเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยวะอ้าวยิงหัว สองนัดตุยครับผมไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวิเจอถังน้ำมันยากกว่าทุกคนแล้วก็เจอเครื่องซักผ้าด้วยขอให้เจอกล่องแดงแล้วกันตรงนี้ไม่ได้ว่ะเจอกล่องทองก็ไม่เป็นไรเปิดไป เจอสร้อยว่ะเจอพวกลัทธิว่ะแต่ผมไม่อยากยุ่งกับพวกมันอ่ะขอไปเปิดแมปดีกว่านะไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่เสียเลือดเสียเนื้อครับผมอ่าตรงนี้เจอของดีป่ะชุดแพทย์ไปครับผมเราไปเปิดแมปกันดีกว่านะอยู่ไหนนะตอนนี้โอเคผมต้องวิ่งไปตรงทางตรงนี้เอ้เหมือนห้องน้ำผมยังไม่ได้เข้านะกะว่าจะมาหลบอ่ะยังไม่ได้มาเลยเนี่ยพอดีเลยกระสุนไรเฟิลผมมีแค่เก้านัดเองครับผมบอกตรงๆว่าไม่พอมีร้อยนัดก็ไม่พอ <laughs> ถ้าเจอศัตรูเยอะๆนะเฮ้ยดวงตกแต่ก็ได้เกาะขาวแต่ผมใส่ไปแล้วมันมีหมาแถวนี้นะอันนี้ไงนี่ไงหมาเฝ้าอยู่อ่าว่าไงจ๊ะตุยนะจ๊ะเจอหนังสังเกตให้ดีครับผมเนี่ยเนี่ยขีด ที่มันลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับผมลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ยก็คือความอบอุ่นของร่างกายเราต้องดูให้ดีครับผมถ้าหากว่ามีพายุหิมะเข้าอย่างเงี้ยในกรณีที่แบบเราโดนศัตรูไล่แล้วแบบแล้วความหนาวของเรามันลดลงเรื่อยๆจนถึงระดับศูนย์ฮะสีขาวมันหายไปจนเหลือแต่สีทะเลสีฟ้าเงี้ยคือเราซวยเลยครับผมเราจะเดินช้าแล้วก็ติดสโลว์แล้วก็แบบเจอศัตรูไล่ตบยับยับรัวๆคือไม่รอดครับผมตุยอย่างเดียวตอนนี้ก็เนี่ยกวางกำลังออกอาละวาดมันหิวแล้วผมขึ้นมาตรงนี้ก่อนรอให้เช้าผมเดินทางต่อโอเคเช้าแล้วครับผมเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าวันที่เท่าไหร่แล้วนะเข้าสู่วันที่เท่าไหร่แล้วแปดสิบไหมนี่ไงแปดสิบห้าผมเหลืออีกประมาณสิบห้าวันก็ถึงวันที่หนึ่งร้อยแล้วจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผมเรียบร้อยเปิดกล่องตรงนี้กันจะดวงดีหรือว่าดวงซวยนะ โอ้ดวงซวยวะทุกคนยิงรัวๆเลยตอนนี้ยิงยับๆเลยตอนนี้มาหาของก่อนแล้วกัน เฮ้ยจำได้ว่าตรงนั้นมันมีลัทธินี่หว่าเออขอบุกลัทธิเลยครับผม เรียบร้อย เอาบุกมาเลยครับผม แต่น่าเสียดายไม่ใช่กล่องแดงว่ะ กล่องอะไรไม่รู้ โอ้ยิงใกล้ๆระยะแบบเผาขนนะแรงมากครับผม นัดเดียวตุยเลย อืมเจ็บนะเฟ้ย อืมแตก แรงมาก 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 นัดเดียวแตก น่าเสียดายที่ไม่ได้กล่องแดงครับผม ขอเปิดกล่องทองแล้วกัน ขอกลับบ้านเลยแล้วกันครับผม ตอนนี้ ไป กลับบ้านเลยครับผม มาดิ มารวมตัวกัน มารวมตัวกันเยอะๆ เยอะๆเลย เยอะๆเลย เยอะเลย มาดิ โอ้ย อืม อืม เอาไม่โดน ก็ไปโดนมันว่ะ โอ้ยิงหัว จ่อๆเลย ตุยครับผมเรียบร้อย แล้วก็มาเอาของไปตรงนี้แล้วกัน มารอให้เช้าตอนนี้ โอ้น้องก็ไปเจอเกาะแดงตรงไหนเนี่ย เปิดได้จากกล่องทองเหรอเอ้ย โชคดีจังเลยนะ เออใช่ดิ เพราะว่าของน้องเป็นเลเวลสามนี่นา นักพนันเป็นเลเวลสามของผมเป็นแค่เลเวลแรกเองครับผม โอเค ตอนนี้วันที่เก้าสิบสี่แล้วครับผม อีกประมาณหกวันนะ ก็จะเป็นวันที่หนึ่งร้อยแล้วครับผม อยู่ได้แบบไม่ตุยนะ โอเคครับผม วันที่เก้าสิบเก้า <laughs> เรียบร้อยครับผม อื้อหือ เรียบร้อย ในที่สุดก็ถึงสักทีครับผม วันที่เก้าสิบเก้า เป็นวันที่หนึ่งร้อยเรียบร้อย แน่ หนึ่งร้อยสามครับผม เรียบร้อย ถือว่าผมผ่านไปได้ด้วยดีครับผม แน่นอนทุกคนก็ทำได้แหละ เออ มันไม่ได้ยากครับผม <laughs> กับเจ้าตัวละครต่างๆเนี่ยที่ไปถึงวันที่หนึ่งร้อยอะ ถ้าจะให้ง่ายครับผมเล่นกับเพื่อนนะ ประมาณสองคนสามคนขึ้นไป ถ้าจะเล่นแบบตึงๆครับผมเล่นคนเดียวก็ได้ครับผม คนเดียวตึงแท้แน่นอนทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราหมดเลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการที่ผมหยิบเจ้าตัวละครอย่างเจ้านักพนันนะครับผม ของผมบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นแค่เลเวลหนึ่งครับผม คือดวงแทบไม่มีพูดงั้นแหละแทบไม่เจอของดีเจอแต่ของไม่ดีครับผม ยกตัวอย่างคือน้องคนนี้ครับผมเลเวลสามนะ เปิดกล่องทองแค่รอบเดียวครับผม เจอกล่องแดงเลยนี่คือความแตกต่างระหว่างเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามครับผม คือห่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยนะ เออ ใครที่สนใจก็ซื้อมาเล่นได้ครับผม เจ้าคลาสนักพนันนะครับผม ผมว่ามันก็เป็นอีกคลาสหนึ่งที่ดีครับผม สามารถเอาหยิบมาเล่นได้ครับผม แล้วก็คลาสต่อไปนะครับผม อี พี ต่อไปจะเป็นคลาสอะไร ยังไงก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องจำเจนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย